Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight News ชัชชาติ ตอบปมชัยวุฒิ ชี้ผู้ว่า PR เก่ง ชมรัฐบาลก็ทำงานเก่ง เอาสายไฟลงดินอยู่แล้ว ลั่น ทำงานเสริมกัน งานยิ่งมีประสิทธิภาพ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายชัชชาติ สิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้สัมภาษณ์ กรณีนายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ระบุว่ารัฐบาลดำเนินการเรื่องการนำสายไฟฟ้าลงดิน แต่ประชาสัมพันธ์ได้ไม่เก่งเท่านายชัชชาติ ว่าใช่ครับ รัฐบาลก็ทำงาน ไม่มีอะไรหรอก อย่าไปนั่นเลย ไม่ได้เป็นประเด็น รัฐบาลเองก็มีการเอาสายลงดินอยู่แล้ว เราก็เห็น ก็ทำงานควบคู่กันไปนะครับผมว่า เพราะฉะนั้นยิ่งทำงานเสริมกันก็ยิ่งดี ก็จะทำให้งานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ